อย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถใหม่ที่อัปเดตให้คุณก่อนใคร และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Honda Wigor รถรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากด้วยแนวคิดการออกแบบที่ผสมผสานความสปอร์ต ความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เหมาะกับผู้ใช้ยุคใหม่ Honda พัฒนา Wigor ให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ในเมืองและผู้ที่ต้องการรถที่มีบุคลิกโดดเด่นพร้อมฟีเจอร์ที่ครบครันและสมรรถนะที่ปรับจูนใหม่ให้ขับสนุกขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทำให้รุ่นนี้ถูกจับตามองตั้งแต่ช่วงเปิดตัวและกลายเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนอยากรู้รายละเอียดมากที่สุดในปีนี้ การออกแบบใหม่ของ Honda Wigor ทำให้รถดูมีความทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าทรงสปอร์ตและงานดีไซน์ที่เน้นภาพลักษณ์ทันสมัยเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่างและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ในส่วนของดีไซน์ภายนอก Honda เน้นให้ Wigor 2026 มีความเด่นชัดทั้งความสปอร์ตและความพรีเมียม กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ความสว่างสูงให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมในเวลากลางคืน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่รูปแบบกราฟิกสวยงามทำให้ตัวรถดูโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง เส้นสายรอบคันถูกปรับให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ซึ่งช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและความนิ่งในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ให้บุคลิกสปอร์ตทันสมัยเหมาะกับภาพรวมของตัวรถ และขนาดตัวถังที่ถูกปรับเล็กน้อยช่วยให้การควบคุมรถในเมืองง่ายขึ้นโดยไม่ลดทอนความกว้างภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารของ 2026 Honda Wigor มีการออกแบบเน้นความกว้างและความสะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลกลางถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูเรียบหรูแบบมินิมอล หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายเต็มรูปแบบและตอบสนองรวดเร็ว เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล พื้นที่ด้านหลังนั่งสบายมากขึ้น ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย ระบบควบคุมอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารหลังช่วยให้การเดินทางมีความสมดุลของอุณหภูมิ ระบบเสียงปรับปรุงใหม่ให้คุณภาพเสียงคมชัดเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างการขับขี่ และยังมีช่องชาร์จไฟแบบ USB-C หลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์ต่างๆของผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะ Honda Wigor 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้การตอบสนองดียิ่งขึ้น มีทั้งรุ่นเบนซินและรุ่นไฮบริดที่ให้กำลังดีและประหยัดน้ำมันสูง การขับขี่มีความนุ่มนวลด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ระบบเกียร์ถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจ พวงมาลัยแม่นยำทำให้ขับง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่คับแคบ เสถียรภาพในการเข้าโค้งดีขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสนุกในการขับขี่และต้องการความมั่นใจทุกสถานการณ์ แม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดแต่ก็มอบความรู้สึกมั่นคงและมีความปลอดภัยสูงขณะขับขี่ด้วยความเร็ว การปรับปรุงด้านเสียงรบกวนทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างชัดเจนเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมในการใช้งาน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda จัดเต็มเช่นเคยด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ล่าสุด ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังเมื่อต้องถอยออกจากที่จอด นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันที่ให้ภาพชัดเจนช่วยให้การจอดรถในเมืองง่ายขึ้นมาก ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางเพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่แคบ ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทาง ส่วนฟีเจอร์อัจฉริยะอื่น ๆ มีทั้งระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองดีขึ้น และระบบตรวจสอบสภาพรถแบบเรียลไทม์ที่สามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันได้ ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมข้อมูลรถได้สะดวกขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขึ้นและปรับพับเบาะได้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่ต้องขนของบ่อย นอกจากนี้อัตราการประหยัดน้ำมันของรุ่นไฮบริดยังถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน เหมาะกับการใช้งานในเมืองและช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว โดยรวมแล้ว 2026 Honda Wigor เป็นรถที่โดดเด่นทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยทำให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้หน้าใหม่ คนที่ต้องการรถคล่องตัวในเมือง หรือครอบครัวที่มองหารถคุณภาพดีพร้อมความคุ้มค่า รุ่นนี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมใช้งานง่าย
และเหมาะกับวิถีชีวิตยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายและฟีเจอร์ทันสมัยครบถ้วนอย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร และขอบคุณที่รับชมจนจบ